บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอนนะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเป็นเฟสนะครับเฟสแรกได้ดำเนินการไปแล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสด กับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มที่เป็น ทางทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใจชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะคุณผู้ชมหลังจากการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สองท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ว้าวุ่นแล้วค่ะคุณผู้ชมเตรียมรับเงินสองกลุ่มใหญ่ค่ะและที่สำคัญค่ะเงินถึงมือพี่น้องประชาชนคนไทยแน่นอนวันแจกเงินวันที่เท่าไหร่ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนวันไหนและที่สำคัญค่ะในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐณปัจจุบันนี้สามสิบกว่าล้านคนรอตรวจสอบสิทธิ์เลยค่ะผ่านไม่ผ่านใครได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทภายในเดือนพฤศจิกายนนี้และที่สำคัญค่ะใครที่ไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตมาก่อนชัดเจนนะคะเตรียมความพร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนลงทะเบียนณจุดให้บริการยืนยันชัดเจนจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นอกจากนี้ครับ มีคำถามต่อเนื่องเอ๊ะจ่ายไปแล้วตั้งเกือบสิบสี่ล้านคน ตกลงมีตกสำรวจเท่าไหร่ แล้วเฟสสองคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาจะได้หรือไม่อย่างไร ผมว่าฟังเสียงสดๆผมนั่งสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีเองเลยนะครับอลองฟังเสียงครับของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ เรียนสอบถามท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงกรณีเงินหมื่นครับว่าพี่น้องประชาชนมีโอกาสจะได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอน นะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเป็นเฟสนะครับเฟสแรกได้ดำเนินการไปแล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสด กับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มที่เป็น ทางทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และสำหรับเรื่องของข้อมูลต่างๆที่ประชาชนบอกว่าอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างไปขอรับแล้วบอกว่าติดขัดต่างๆมีตกหล่นอยู่ประมาณกี่คนครับผม
ตกหล่นจากรอบแรกคือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับที่เป็นกลุ่มผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยราว สามแสนเจ็ดหมื่น คนแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับมีการโอนเงินรอบที่สอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับซึ่งสามารถดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยผ่านไปได้ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับยังคงค้างอีกราว ห้าหมื่น เอ่อ หกหมื่นห้าพัน รายนะครับซึ่งตัวเลขที่คงค้างเนี่ยโดย จำนวนส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเราก็ดำเนินการผ่านไปได้อีกหนึ่งเปลาะนะครับยังจะมีการโอนเงินซ้ำให้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เนี่ยอีกสองรอบนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนและ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในส่วนของการผูกบัญชีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับให้ไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับหากครบสองรอบนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมแล้วไม่ดำเนินการผูกให้เรียบร้อยเนี่ยก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการครับ
และนั่นก็คือเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับก็ชัดเจนนะเงินหมื่นเดี๋ยวมาอีกรอบนึงครับรอบที่สองรายละเอียดก็บอกไว้แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านเป็นอย่างไรบ้างคะนั่นก็คือคำยืนยันของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการยืนยันนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็ในส่วนของท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจิรายุทธห่วงทรัพย์นะคะกล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าค่ะคุณผู้ชมซึ่งมีการออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะก็มีการกล่าวถึงกรณีการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจากทางภาครัฐโดยนายจิรายุยืนยันนะคะว่าได้มีการนำบทสัมภาษณ์ของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าสุดท้ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็จะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และจะมาในรูปแบบของเงินสดหรือเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นต้องรอความชัดเจนจากคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปที่ทางรัฐบาลจะดำเนินการก็จะมีการประชุมหารือวางกรอบให้ชัดเจนในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทและข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมความพร้อมลงทะเบียนในลำดับต่อไปค่ะยืนยันว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสุดท้ายแล้วเงินจะต้องถึงมือพี่น้องประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งข่าวดีถึงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนท่านไหนที่อยู่ในส่วนของขั้นตอนที่สามนะคะ สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หมายความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนนี้ผ่านไม่ผ่านรอตรวจสอบสิทธิ์ได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ